เนื่องจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระศรีสกลกิจ ได้ถูกฆาตกรรมไปนั้น ข้าพเจ้าก็อยากจะเทศน์อานิสงส์ทำศพพระ เพื่อตอบแทนพระคุณท่าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อานันโทนามะสัมพุทโธสยัมภูอปราชิโต อรัญเย ปรินิพพานิ อมนุสสมหิ กานะเนติ เทวโลกาอิทาคันตวา จิตังกัตวานะหัง อา ตถาสรีรังตถาชาเปสีสการัญจะอากาสหันติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงภิกขุชาปนานิสังสกถา ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการทำฌาปนกิจ ปรงศพพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพื่อให้สาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟัง ตามสมควรแก่เวลา การทำฌาปนกิจ คือปรงศพของมารดาบิดาปู่ย่าตายายอุปัชฌาย์อาจารย์สามีภรรยาบุตรหลานเหลน ญาติมิตรสายโลหิตทั้งหลายนั้น ท่านทั้งหลายได้เคยสดับฟังมาเสมอ ส่วนการทำศพแห่งพระภิกษุสงฆ์นั้นไม่สู้ได้สดับรับฟังเลย จึงควรที่จะได้สดับรับฟังไว้ว่าจะมีอานิสงส์แปลกจากการทำศพมารดาบิดาเป็นต้นนั้นอย่างไร อันการทำศพมารดาบิดาปู่ย่าตายายอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายนั้น ย่อมทำด้วยความกตัญญูอานิสงส์ที่จะได้นั้นก็ได้ด้วยความกตัญญู เมื่อความกตัญญูมีมากก็ได้อานิสงส์แห่งการทำศพนั้นมากขึ้นเมื่อความกตัญญูนั้นน้อยอานิสงส์แห่งการทำศพมารดาบิดา ปู่ย่าตายายอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายนั้นก็มีน้อย การทำศพสามีหรือภรรยานั้นย่อมทำด้วยความรักใคร่ และความดีอันมีต่อกัน เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เมื่อผู้ทำทำด้วยความรักใคร่อยากให้ผู้ล่วงลับไปนั้นได้มีความสุขในภายหน้ามากน้อยเท่าใด อานิสงส์ที่จะได้นั้นก็มากน้อยเท่านั้น การทำศพบุตรธิดาหลานเหลนนั้นย่อมทำด้วย เมตตากรุณาอยากให้บุตรธิดาหลานเหลน ซึ่งล่วงลับไปแล้วนั้นมีความสุขในภายหน้า ถ้าเมตตากรุณานั้นมีน้อยอานิสงส์แห่งการทำศพนั้นก็มีน้อย ถ้าเมตตากรุณา นั้นมีมาก อานิสงส์นั้นก็มีมาก การทำศพ ญาติมิตรสหายนั้น ย่อมทำด้วยจิตคิดสงเคราะห์ เมื่อจิตคิดสงเคราะห์นั้นแรงกล้าก็ได้พลานิสงส์มาก เมื่อจิตคิดสงเคราะห์นั้นอ่อนไปก็ได้พลานิสงส์น้อยไป อันนี้เป็นหลักธรรมดาแห่งบาปบุญทั้งปวง ส่วนการทำศพของพระภิกษุสงฆ์สามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้หาญาติไม่ได้นั้น คนทั้งหลายย่อมทำ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ส่วนผู้ที่มีญาตินั้น พวกญาติย่อมทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เมตตากรุณาความรักใคร่นับถืออย่างอื่นอีกด้วย ถ้าเป็นศพของพระอุปัชฌาย์อาจารย์พวกที่เป็นศิษยานุศิษย์ก็ทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธา และความกตัญญูประกอบกันไปอานิสงส์ที่จะได้นั้น ก็มีมากน้อยตามความเลื่อมใสศรัทธาเมตตากรุณา กตัญญูตากตเวทิตาเป็นประมาณ ส่วนการที่จะให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในการทำศพพระภิกษุสามเณร ในพระพุทธศาสนาให้มากขึ้นนั้น ต้องอาศัยพระสังฆคุณเป็นต้นเหตุ เพราะฉะนั้นในตอนนี้จึงจะได้แสดงพระสังฆคุณให้ท่านทั้งหลายฟังเสียก่อน แล้วจึงจะแสดงอานิสงส์ฌาปนกิจในภายหลัง <coughs> ยาวตาภิกขเวสังฆาวาคณาวาเตสังตถาคตสาวกสังโฆ อาคามาคายติ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงให้พระภิกษุทั้งหลายฟังไว้ว่า สงฆ์หรือคณะมีประมาณเท่าใดในโลกนี้สงฆ์สาวกของพระตถาคตเจ้าเท่านั้น ล้ำเลิศกว่าสงฆ์หรือคณะทั้งปวงในโลก สงฆ์สาวกของพระตถาคตเจ้านั้นได้แก่พระอริยสงฆ์สี่คู่แปดจำพวก คือพระโสดาปัตติมรรคพระโสดาปัตติผลคู่หนึ่ง พระสกทาคามิมรรคพระสกทาคามิผลคู่หนึ่ง พระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลคู่หนึ่ง พระอรหัตตมรรคพระอรหัตผลคู่หนึ่งรวมเป็นสี่คู่แปดจำพวกด้วยกันดังนี้ ในสี่คู่แปดจำพวกนี้ล้วนแต่ได้สำเร็จพระอริยมรรคพระอริยผลเป็นพระอริยเจ้าสิ้นกิเลสตัณหาไปเป็นชั้นๆทั้งนั้น สุปฏิปันโนพระอริยสงฆ์สี่คู่แปดจำพวกนี้ล้วนแต่เป็นผู้ปฏิบัติดีคือปฏิบัติในไตรสิกขา เพื่อให้สิ้นกิเลสตัณหาทั้งนั้นไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นเลย เช่นปุถุชนผู้ปฏิบัติดีก็มีอยู่เหมือนกันแปลกกันแต่ความปรารถนาเท่านั้นคือปุถุชนนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือคฤหัสถ์อุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ล้วนแต่ยังปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติอยู่เท่านั้น เมื่อได้ปฏิบัติดีสมควรแก่หน้าที่ของตนคือถ้าเป็นคนชาวบ้านก็ให้รักษาศีลห้าศีลแปด ฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ก็ยังปรารถนาว่าต่อไปชาติหน้าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเถิด ส่วนมนุษย์สมบัตินั้นก็ปรารถนาต่างๆกันตามแต่ความชอบใจของคน บางคนก็ปรารถนาความมั่งมี ว่าเกิดไปในชาติหน้าขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นคนมั่งมีสีสุขในที่ทุกสถาน บางคนก็ปรารถนายศศักดิ์บริวารว่าเกิดในชาติหน้า ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ บางคนก็ปรารถนารูปสมบัติอันสวยงามว่าเกิดในชาติหน้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนสวยงามยิ่ง ทุกภพทุกชาติไป เมื่อข้าพเจ้าเกิดในสวรรค์ก็ขอให้ได้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลายดังนี้เป็นต้น ส่วนพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นนั้นเมื่อปฏิบัติดีตามหน้าที่ของตนแล้วก็ไม่ปรารถนามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติเลยเพราะเห็นว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินั้น ยังมีทุกข์เจือปนอยู่เป็นอันมาก ปรารถนาแต่นิพพานสมบัติคือความสิ้นกิเลสตัณหาเท่านั้น เมื่อเห็นว่าเมื่อสิ้นกิเลสตัณหาแล้ว ก็เป็นอันสิ้นทุกข์ทั้งปวง เมื่อยังมีกิเลสตัณหาอยู่ตราบใดทุกข์ทั้งปวงก็ยังมีอยู่ตราบนั้นเมื่อเห็นอย่างนี้ จึงมีแต่ปฏิบัติเพื่ออยากให้สิ้นกิเลสตัณหาเท่านั้นจึงได้ชื่อว่าสุปฏิปันโนคือเป็นผู้ปฏิบัติ เมื่อผู้ปฏิบัติดีคือปฏิบัติเพื่อจะให้สิ้นกิเลสตัณหาแล้วก็ได้ชื่อว่าอุชุปฏิปันโน คือเป็นผู้ปฏิบัติตรงต่อนิพพานโดยแท้ <coughs> ส่วนปุถุชนถึงจะปฏิบัติตรงทางกายวาจาใจอย่างไรก็ตาม ความปรารถนาก็ยังไม่ตรงต่อนิพพานทีเดียว <coughs> ยังเลี้ยวแวะไปทางมนุษย์และสวรรค์อยู่ ไม่ตั้งใจจะให้ตรงต่อนิพพานทีเดียว ส่วนนิพพานนั้นไว้ชาติสุดท้ายเท่านั้น ข้อนี้ย่อมมีประจักษ์แจ้งอยู่ในใจของสาธุชนทั้งหลาย คือเมื่อสาธุชนทั้งหลายพิจารณาดูตามที่ว่ามาแล้วนี้ ก็จะเห็นว่าจริงทั้งนั้น คือจะเห็นได้ว่าใจของเรายังไม่มุ่งตรงต่อนิพพานทีเดียว ยังเลี้ยวแวะไปในทางโลกอยู่เสมอ ส่วนพระอริยเจ้า ที่เห็นโทษกิเลสตัณหาแล้วนั่นแหละ จึงจะเป็นผู้มุ่งตรงต่อนิพพานทีเดียว เมื่อท่านมุ่งตรงต่อนิพพานแล้วก็ได้ชื่อว่ายายะปฏิปันโน อันแปลว่าผู้ปฏิบัติเพื่อทำอันความควรรู้ คือมรรคผลนิพพาน สามีจิปฏิปันโนได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแก่นิพพานโดยแท้ อันปุถุชนคนเราจึงได้ฟัง พระสังฆคุณนี้ สุปฏิปันโนเป็นต้นดังที่แสดงมาแล้วนี้ มากครั้งมากหนสักเท่าไหร่ก็ตาม ความเลื่อมใสศรัทธาก็ยังมีไม่มากเหมือนพระอริยเจ้า เพราะว่าปุถุชนคนเรา ย่อมไม่รู้จักโทษแห่งกิเลสตัณหาว่ามีอยู่อย่างไร เพียงแต่คำว่ากิเลสตัณหาเท่านั้นก็ยังมีน้อยคนนักหนาที่รู้ว่าได้แก่อะไร ถึงจะได้ยินพระเทศน์ให้ฟังว่ากิเลสตัณหานั้นไม่ได้แก่โลภะโทสะโมหะหรือราคะโทสะโมหะ แล้วแสดงโทษแห่งโลภะโทสะโมหะคือความโลภอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ มีโทษอย่างนั้นอย่างนี้ ราคะคือความรักใคร่ยินดี มีโทษอย่างนั้นอย่างนี้ โทสะความขุ่นแค้นขัดเคือง โมหะความโง่เขลารุ่มหลง มีโทษอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตาม ก็ยังไม่เข้าใจซึมซาบดี เพราะว่าตนยังเต็มไปด้วยความเห็นดีเห็นชอบในกิเลสตัณหาอารมณ์ลง เป็นโลภะโทสะโมหะหรือราคะโทสะโมหะอยู่ทั้งนั้น ถึงพระที่เทศก็เหมือนกัน จะรู้เรื่องกิเลสตัณหามากมายสักเท่าไรก็ตาม ความนึกเห็นโทษกิเลสตัณหาก็ยังมีน้อยเป็นธรรมดา ด้วยเหตุนี้เองความเลื่อมใสในพระอริยสงฆ์จึงมีน้อยกว่าพระอริยเจ้า จึงควรที่ทุกคนจะหมั่นนึกถึงโทษแห่งกิเลสตัณหาอยู่เสมอคือ ในเวลาใดตนได้รับทุกข์ร้อนในเวลานั้นก็ควรนึกว่าทุกข์ร้อนที่เราได้รับแล้วทั้งสิ้นนี้ เป็นด้วยอำนาจกิเลสตัณหาทั้งนั้น เช่นเมื่อได้รับทุกข์ร้อนด้วยการงานของเงิน การงานการเงินก็ให้นึกว่าเป็นด้วยกิเลสตัณหาของเราทั้งนั้น ถ้าเราไม่มีกิเลสตัณหาสละทางโลกเสียออกไปบรรพชา เจริญสมณธรรมกรรมฐานอยู่ในป่าโดยลำพังผู้เดียวตั้งแต่เดิมมาแล้ว ความทุกข์ร้อนอันนี้ก็จะไม่มีแก่เรา ทุกเวลาที่ได้รับความทุกข์ร้อนไม่ว่าด้วยเรื่องใดๆให้นึกว่าเป็นด้วยอำนาจกิเลสตัณหาทั้งนั้น เมื่อหัดนึกอย่างนี้อยู่เนืองๆก็จะเห็นโทษกิเลสตัณหาไปทีละน้อยเมื่อเห็นโทษแห่งกิเลสตัณหามากขึ้นเท่าใด ความเลื่อมใสในพระสังฆคุณว่าสุปฏิปันโนพระอริยสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีคือปฏิบัติเพื่อละกิเลสตัณหา อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรงต่อการละกิเลสตัณหาญายปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแก่นิพพานอันไม่มีกิเลสตัณหาดังนี้ มากขึ้นเป็นลำดับไป ต่อนนั้นไปจะได้ให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์อย่างไรก็ตาม ก็จะได้อานิสงส์มากขึ้นกว่าแต่ก่อนมาส่วนผู้ที่เกิดทันพระอริยเจ้านั้น ไม่จำเป็นต้องนึกถึงโทษกิเลสตัณหาให้มากเท่าไหร่นัก เพราะว่าเพียงได้เห็นคุณวิเศษอัศจรรย์ของพระอริยเจ้าเท่านั้น มีการเหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบน แสดงฤทธิ์เดชต่างๆเท่านั้นก็เกิดความเลื่อมใสเชื่อถือว่าเป็นผู้วิเศษเสียแล้ว ต่อมาภายหลังเมื่อหมดพระอริยเจ้าองค์อรหันต์ผู้มีฤทธิ์เดชความเลื่อมใสอัศจรรย์ใจในพระพุทธศาสนาของปุถุชนทั้งหลาย ก็ลดน้อยถอยลงมาเป็นลำดับ เว้นแต่ผู้ได้ศึกษาเล่าเรียน สดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้มากเท่านั้น หรือผู้ใดได้ฟังเรื่องพระอริยสงฆ์มีพระสารีบุตรโมคคัลลาเป็นต้น ตามที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์อาสีติมหาสาวกจนจบแล้ว ผู้นั้นแหละจะมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระอริยสงฆ์มากกว่าผู้อื่น เพราะว่าในคัมภีร์อาสีติมหาสาวกนั้นว่า ถึงเรื่องพระมหาสาวก ทั้งหลายสร้างบารมีมา แล้วได้รับความสุขในมนุษย์และสวรรค์เป็นนั่นเป็นนี่ มีเป็นพระอินทร์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชเป็นต้น ลงท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็จะคิดได้ว่าพระอรหันตสาวกทั้งหลายนั้น ล้วนแต่ได้ทำความดีมาแล้วทั้งนั้นล้วนแต่ได้เคยเป็นอินทร์พรหมยมยักษ์ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์มาแล้วทั้งนั้น เมื่อนึกอย่างนี้แล้วก็จะเกิดความเลื่อมใสมากขึ้น หรือเมื่อนึกถึงผู้ ทำบุญกุศลถวายทานแก่พระอริยเจ้ามีพระสารีบุตรโมคคัลลามหากัสสปเป็นต้น แล้วได้ผลเห็นปัจจุบันทันใด ดังทุกตะบุรุษผู้ชื่อว่า นายปุณณะได้ถวายน้ำบ้วนปากและไม้สีฟันแก่พระสารีบุตรเถระเจ้า ผู้ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ส่วนภรรยาก็ได้ใส่บาตรพระเถระเจ้าในเช้าวันนั้น แล้วก้อนมูลที่เขาไถไว้ในทุ่งนาก็ได้กลายเป็นก้อนทองคำไปในวันนั้น แล้วเขาก็ได้เป็นมหาเศรษฐีในวันนั้น เมื่อนึกได้อย่างนี้แล้วก็จะเกิดความเลื่อมใสในพระสังฆคุณคือความดีของพระสงฆ์มากขึ้น ต่อไปก็จะได้รับอานิสงส์แห่งการถวายทานมีการใส่บาตรเป็นต้น แก่พระภิกษุสามเณรมากขึ้น จะยินดีกราบไหว้เคารพนับถือพระภิกษุสามเณรอันสืบเนื่องมาจากพระอริยสงฆ์มากขึ้นเป็นลำดับไป ในเวลาที่ควรจะทำสิ่งใดแก่พระสงฆ์เป็นต้นว่า ทำศพพระภิกษุสามเณรก็จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธามากขึ้น อานิสงส์ที่จะได้ก็จะมีมากขึ้นถ้ายิ่งศพพระภิกษุสามเณรนั้นเป็นศพไม่มีญาติ ก็จะทำให้เกิดจิตประสาทเลื่อมใสมากขึ้นไปอีก อานิสงส์ที่จะได้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก คล้ายกับได้ทำศพพระพุทธเจ้า พระปัจเจกโพ พระอรหันต์พระอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันดังเรื่องที่ปรากฏมา อานันทมานะสัมพุทโธ กล่าวคือในคัมภีร์อปทานว่า มีพระอรหันต์เถระเจ้าองค์หนึ่งได้กล่าวประกาศบุพวาสนาของท่านไว้ว่า พระนันทปัจเจกโพพระองค์หนึ่ง ได้เสด็จดับขันธ์อยู่ในป่าหิมพานต์เราได้ลงมาจากเทวโลก ได้ทำฌาปนกิจปลงศพของพระปัจเจกโพพระองค์นั้นแล้ว สักการะบูชาตั้งแต่นั้นมาตลอด 91 กัลปะเราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย มาบัดนี้เราก็ได้สำเร็จปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 อภิญญา 6 แล้วได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ ตามถ้อยคำของพระอรหันตเถระเจ้าองค์นี้ได้เนื้อความว่า เมื่อ 91 กัลปะนับถอยหลังจากกัลปะนี้ลงไปพระเถระเจ้าองค์นี้ได้เกิดเป็นเทวบุตรอยู่บนสวรรค์ อยู่มาวันหนึ่งได้เล็ง ทิพเนตรลงมาเห็น พระอนันทปัจเจกโพดับขันธ์ปรินิพพานอยู่ในป่าหิมพานต์ ทิ้งกเรวราชซากอสุภะไว้ ยังไม่มีผู้ใดทำฌาปนกิจเขาผิดไม่ผิดก็เลยอ่านไปตามเขาแก้เอานะครับว่ายังไม่มีผู้ใดทำฌาปนกิจ เผาซากอสุภะนั้น เทวบุตรองค์นั้นจึงได้ลงมาจากเทวโลกจัดการทำฌาปนกิจเผาซากศพของพระปัจเจกโพองค์นั้น ถ้าแล้วหาดอกไม้ของหอมสักการะบูชา ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาว่าเป็นศพของพระปัจเจกโพ ผู้สิ้นกิเลสตัณหาตั้งแต่นั้นต่อมาเทวบุตรองค์นั้น ก็ได้เกิดอยู่แต่ในมนุษย์และสวรรค์ไม่เคยไปเกิดในทุคติเลย ตลอดเก้ากาลปะมาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ได้ออกบรรพชาในพระพุทธศาสนาแล้วสำเร็จพระอรหันต์ดังนี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังดังนี้แล้วก็จะเข้าใจได้ว่าเพียงแต่อานิสงส์แห่งการเผาศพพระกับได้สักการะบูชา ด้วยดอกไม้ของหอมเท่านั้นยังส่งให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติอยู่ตลอด91 กัลปะ ในชาติสุดท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ถ้าทำศพด้วยมีการสักการะบูชาศพด้วยมีการถวายทานแก่พระภิกษุสามเณรเหมือนในเดี๋ยวนี้ด้วย อานิสงส์นั้นก็จะต้องมากขึ้นอีกเป็นแน่แท้ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วความเลื่อมใสศรัทธาความเลื่อมใสยินดีในการทำศพพระภิกษุสามเณร ทั้งที่มีญาติและไม่มีญาติก็จะมีมากขึ้น ยิ่งผู้ใดได้อสุภสัญญาว่าซากศพที่หาวิญญาณไม่ได้นี้ ย่อมเป็นของไม่ดีไม่สวยไม่งามเลย เป็นของน่าเกลียดน่าชังแท้ดังนี้ แล้วก็จะยิ่งได้อานิสงส์เพิ่มขึ้นอีกเหมือนกับกุลบุตรทั้ง55มี ยะสะ กุลบุตรเป็นต้น ที่ได้เที่ยวเผาซากเผาศพคนอนาถาไปตามนานาสถาน อยู่มาวันหนึ่งยะสะกุลบุตรผู้เป็นหัวหน้าก็ได้อสุภสัญญา คือความเข้าใจว่าร่างกายของคนสัตว์ทั้งหลายนี้เมื่อไม่มีจิตวิญญาณกำกับอยู่แล้ว ก็มีแต่เน่าเปื่อยน่าเกลียดน่าชังทั้งนั้น แล้วได้สอนให้พวกเพื่อนได้ความเข้าใจเหมือนกับตน ต่อจากนั้นมาพวกกุลบุตรเหล่านั้นก็ได้เกิดอยู่แต่ในมนุษย์และสวรรค์ ครั้นมาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ก็ได้พากันออกบรรพชาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยกันสิ้น หรือผู้ใดได้อนิจจสัญญาในเวลาไปเผาศพว่าอนิจจังวัฏสังขารา ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายจะเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย ไพร่ผู้ดีคนมีคนจนอย่างไรก็ตาม ก็ล้วนแต่ตกอยู่ในอนิจจังทั้งนั้นไม่มีผู้ใดจะยั่งยืนคงทนไปได้เลย เมื่อเกิดมาแล้วก็แน่ที่จะต้องตายไม่วันใดก็วันหนึ่ง ดังนี้แล้วก็จะได้อานิสงส์ในการปลงศพเพิ่มขึ้นอีกเป็นพิเศษ อันเป็นเหตุจะให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการภายหน้าโดยเที่ยงแท้ไม่สงสัย ของงดกระแสความแห่งพระธรรมเทศนา ลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้